อันนี้ก็คืองานบุญกฐินสามัคคี อยู่วัดดงกกผึ้ง อันนี้เพิ่นก็รอต้อนรับ ขบวนแห่กฐิน ที่เข้า มาภายใน วัดดงกกผึ้งเพิ่นก็รอต้อนรับขบวน
ที่ครับในหมู่บ้านในชุมชน
แห่ ต้นกฐินครับ นี่กำลังมาครับ ผมจะเก็บบรรยากาศ
แล้ว พี่น้องเฮาแล้วบุญแล้วงานครับ
งานบุญกฐินของวัดดงกกผึ้ง
จะได้เฮ็ดให้เฮ็ดนาตามปกติ
ให้เบิ่งด้วยครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนี่เพิ่นกำลังแห่เข้ามา
วิถีชาวบ้านครับในการ ประกอบอาชีพ ครับ อย่าลืมครับพี่น้องผู้ใดที่เป็นเจ้าภาพ หมู่12เจ้าภาพและก็หมู่10ในการร่วมเป็นนางฟ้านางสวรรค์นำกัน ครับพี่น้องเฮาก็ ถือว่า มารวมบุญร่วมกุศลนำกันครับ ครับเนื่องจากขบวนยาว นางรำเฮาจะไปแห่อยู่หน้าวิหาร นางรำนางฟ้านางสวรรค์จะไปรำอยู่หน้าวิหาร ให้ขบวนครับเลี้ยวซ้ายไปเลยครับ ขบวนเลี้ยวซ้ายไปเลย ครับ ในตอนนี้ ทางคณะ ขบวนครับ เดินหน้าวิหาร ในการแห่ครับในการแห่
ดอกกระถินนะครับดอกกระถินกำลังโปรยปลายลงมา อย่าหัวต่ำกันเด้อ อย่าเป็นอย่าหัวส้นกันเด้อ ดอกกระถินกำลัง ลงมาอย่างงามเลย
ตั้งวาน ดอกกฐินนะครับพี่น้องดอกกฐินกำลังโปรยนะฮะโปรยดอกกฐินโยเอาละ
อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่วัดดงกกผึ้ง งานบุญกฐินสามัคคีของชาวบ้านสามพร้าว วัดดงกกผึ้งก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของบ้านสามพร้าว ทางออกไปบ้านนาอุดมหรือบ้านคำบก อยู่ดงกกผึ้งครับ นี่แหละงานบุญกฐินของเพิ่น วัดดงกกผึ้งก็มีพระอาจารย์สุพจน์ ทูศรีนาค เพิ่นประจำวัดอยู่วัดดงกกผึ้งเด้อครับ